สิมาเอาบอนฝากไปให้ FC อยู่ไทยเป็นครั้งแรกเนาะพี่น้อง เราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ FC นี่
สบายดี
สบายดี มื้อนี้น้องโตเกียวกะสิมาเอาบอนฝากไปให้ FC อยู่ไทยเป็นครั้งแรกเนาะพี่น้อง กะเฮากะยังบ่เคยส่งไปไทยจักเทื่อเนาะ
โดย
พอดีว่ามี FC เพิ่นอยากได้บอนหวานของเฮานั้นเอาไปปลูกแล้วก็เอาไปแกงกินพี่น้อง
เอาไปเฮ็ดหน่อเฮ็ดแนวแหละเนาะ
แม่นเฮาก็เลยสิมาขุดเอาบอนเนาะฝากไปให้เพิ่นมื้อนี้ อุปกรณ์ก็สิมีเสียม
เพิ่นก็สิว่าเนาะโอ้ส่ำบอนก็ให้ฝากไป แบบเพิ่นน่ะอยู่กรุงเทพเด้อพี่น้อง มันก็เลยสิบ่มีบอนหวานเนาะแต่ว่าเพิ่นก็สิมีเนื้อที่ปลูกอยู่ เพิ่นก็อยากได้
แต่ว่าปลูกบอนนี่มันสิแพร่ไวพี่น้อง มันคืนไว สมมุติว่าเราปลูกสองต้นนี่กะมันก็2-3เดือนเนาะแพร่ไวแตกหน่อแตกกอคือของเราปลูกนี่ตอนนี้หลายๆเนาะ
โดย
ปลูกแล้วคือบ่ดับเลย เพิ่นจะติดเลยเนาะ
เฮาสิเอาทั้งต้นแล้วก็ทั้งตัวที่สามารถอ้อมได้แน่เนาะแล้วก็ฝากไปเฮาก็บ่แน่ใจว่าสิฮอดประมาณจักมื้อ
แม่นฝากเป็นครั้งแรกพี่น้องต้องมารอลุ้นนำกัน
โดย
มาสิมาขุดหน่อแนวเลยบัดนี้ ตัวที่ว่าสิเอาไปปลูกก็สิเอาตัวน้อยเนาะดินก็ค่อนข้างเหนียว ได้บ่ตัวนี้
ได้
อุ้ย ได้ไหมบ่ได้ตัวนี้เนาะขาดบ่เป็นหยังพี่น้องหลายเนาะ <laughs> มันมีหลายอยู่ขาดก็เอาใหม่ อันนี้ก็คือบอนที่สิให้ FC เพิ่นเอาไปปลูกเนาะพี่น้องก็สิเป็นประมาณนี้เลยบัดนี้ก็สิไปเอาโตที่ว่าสิให้เพิ่นเอาไปอ้อมเนาะนี่ อันนี้ก็คือเราตัดเอาไปต้มให้หมูพี่น้องป๊อนี่ หวานขนาดนี้พี่น้องบอนนี่เดี๋ยวสิเอา ให้เบิ่งเนาะวิธีการเอาเวลาเราเอาไปแกงเราเฮ็ดจั่งใดนี่ก็คือตัดแบบนี้เลย นี่ นี่ แล้วก็สิเป็นลำอ่อนเนาะสองลำนี่เราก็สิตัดแบบนี้เลยอันนี้ก็คือใบอ่อนนี่พี่น้องเอาไปแกงอ่อมนี่แซ่บนี่ อันนี้นะบ่เอาก็ได้มันลำน้อย เพราะว่าเอาไปไกลเนาะเอาแต่ตัวงามๆนี่ มื้อนี้เฮากะสิไปฝากเครื่องแล้วก็ไปรับเครื่อง FC เพิ่นฝากมานำเนาะพี่น้อง สำหรับบ่อนรับกับบ่อนไปฝากนะคนละบ่อนกันเนาะบ่อนไปฝากนี่ไกล ไกลเติบอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่อนไปรับนี่ไกลเนาะก็คือบ่อนที่เฮาเคยไปรับตลอดนั่นแหละบ่อนนั้น ป๊าดโธ่สะอ่อนเด้พี่น้องเฮาก็สิเอามาจัดให้เบิ่งจักมื้ออยู่เนาะเฮาสิมาเฮ็ดอ้อมบ่อนจักมื้อให้เบิ่งอยู่ ตัวนี้บ่เอาพี่น้องเอ้ยมันบ่งามเอาตัวงามๆให้ FC เนาะ เราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ FC นี่พี่น้อง นี่ลำน้อยก็บ่เอานี่เอาใบมานี่ เพิ่นสิเอาอยู่บ่ใบมันเหี่ยวเนาะเอาหน่อยหนึ่งพอใบเนาะ เอาไปอันเฮ็ดโอบเนาะเฮ็ดปกไว้เอาซ้ำหนึ่งพอเอาตัวงามๆ ไม่สวยไม่เอานะให้ FC น่ะ ว้าโธ่ ใบแก่สิบ่ตัดออกซะเอาไว้นี่บัดแล้วเฮาสิมาเอาไปตัดให้บอนให้อันหมู นี่พี่น้อง งามขนาดเลย คือเฮาตัดนี่แห้งตัดแห้งป่งบอนอันนี้เนาะ บ่ดับจักเทื่อพี่น้อง อันนี้ก็คือเฮาสิแพ็คแบบนี้เนาะพี่น้องแล้วก็ตัดใบมันออกเวลาเฮาปลูกเนาะเฮาสิตัดไว้ให้เพิ่นเลยแล้วก็ สิเอาใส่กล่องเลยเนาะ แล้วก็สิเอาตัวที่พร้อมแกงลงไปให้เพิ่นจัดลงไปเลย นี่ป๊าดตัวอ่อนๆเลยนี่ เอาเฮ็ดแกงส้มเนาะแซ่บเลยนี่ ฝนสิตกแล้วพี่น้องป๊าดท่วมมืดค่ะมืดแน่ ฝนตกเรียบร้อยตอนนี้เนาะเรากำลังเดินทางไปฝากของให้ FC อยู่แถวบ้านอันนาสองบ่น้องน้อยหรือว่าทางเข้าอันบ้านเวิร์นเนาะ บ้านเวิร์น ทางไปตลาดหน้าม่วงนะพี่น้องเมืองไซบุรีเนาะ ฝนตก ที่หน้าต่าง
ตอนนี้เราก็มาฮอดขนส่งแล้วเนาะพี่น้องแล้วเราก็ได้ ส่งของเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็สิพากันกลับบ้านก่อน เพื่อสิไปรับของอยู่มีไซขนส่งเนาะ
หลังจากที่ไปส่งของให้ FC มาเนาะพี่น้อง
สบายดี
เฮาก็สิมารับของที่เพิ่นฝากมาให้เนาะก็เป็นคนละบ่อนกันเลยก็คือบ่อนมีไส้ที่เฮาเคยมา รับเครื่องตลอดหั้นแหละพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่า สิเป็นเครื่องอีหยังที่เพิ่นฝากมาให้เนาะแต่ละเทื่อที่ FC เพิ่นฝากมาให้เนี่ยก็มีให้ลุ้นให้แบบ ตื่นเต้นตลอดเลยพี่น้องเช่น เทื่อนี้ก็คือกันเนาะตื่นเต้นคือเก่าไปบัดนี้สิลงไปรับเครื่องกันเลยรับของเนาะ มาแล้ว กล่องนี้เลยพี่น้อง เมือลุ้นนำกันอยู่เฮือนเนาะ ว่าสิเป็นกล่องอีหยังไป ของที่เฮาฮับมามื้อนี้กะสิเห็นหน้ากล่องแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นเขียนว่าผลไม้เนาะ เฮากะสิมาเปิดนำกันเลย เป็นผลไม้อะไรเอ่ย เพราะว่ามาแต่ฝั่งไทยเนาะพี่น้อง ถ้าขึ้นชื่อว่าผลไม้นี่ คือแฮ่งต้องลุ้นเลย
แม่น
ว่าจะเป็นหมากหยัง แล้วกะมันจะเสียบ่เนาะ สิมาจากจังหวัดยโส พี่น้อง
ยโส
เพิ่นส่งมาแต่จังหวัดยโส
ยโสธร บ้านของอันพี่หม่ำจ๊กมกเนาะ ยโสธร
จักไปทางใดดอก
เพราะว่าเฮาเคยได้เบิ่งหนังของเพิ่นว่าแยมยโสธร
จักไปทางใดพี่น้องเอ้ย
แถวภาคอีสานเฮานี่แหละ
ทางบึงกาฬนี่บ่ โอ้
โอ้ มีกลิ่นออกมาแล้วได๋ <laughs> แต่ว่าบ่แม่นอันนั้น
พี่น้อง
ทำทะดาดำทำทำ
เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์เนาะ แถมเฮามักกินพี่น้อง ตอนนั้นหา
หอม
เฮาไปไทยเนาะ เห็นเพิ่นขายหลายๆ เด้ นี่มันก็สิมีลูกเสียเนี่ย สิให้เบิ่งพี่น้องนี่
มันหล่นเนาะ
แม่นมันหล่นแล้วมันก็สิเสีย แต่ว่าเสียบ่หลาย มันสิเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้ก็คือตัวที่ยังกินได้ แล้วก็ตัวหล่น ตัวหล่นที่กินได้ก็ยังหลายเนาะ
แม่น
โอ้ พี่น้องเอ้ย
ชิมไหมล่ะ
ชิม เดี๋ยวเฮาสิเอาน้ำมาล้างก่อนเนาะ
เอาน้ำมา
จะหวานไหม เดี๋ยวขอชิมหน่อย ตัวนี้เฮาก็สิเลือกเอามาล้างกินตัวนี้ มา เอาใส่ซ้ำลงน้อย ใส่ซ้ำล้าง
บ่นะ ล้างซีมก่อน เลือกล้างก่อน บ่ฮู้ว่าพันธุ์อีหยังเนาะพี่น้อง
แม่น แบบเป็นหน่วยแบบ เพิ่นปลูกเองบ่จั่งใด
เหลือง
แต่เพิ่นว่าเป็นของยโส สิมาล้างลองซีมก่อนพี่น้อง
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงอินทผลัมเนาะ
อยู่ลาว
สวนที่เฮาไปหั้นนะ
สวนที่เฮาเคยไปนะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นขายเบิดหรือยังเนาะ น้องน้อย ทิชชู่ก็บ่มีพี่น้องมาเช็ด <laughs> น้ำนี่เฮาใส่เกลือเนาะ เป็นไง
หวาน
หวาน
หวานเจี๊ยบเลย ยับเข้ามาเนี่ย
หวานแต่ว่าแบบฝาดหน่อยหนึ่ง
แซ่บด้วยนี่
ติดหวานนิดหน่อยก็ได้หลายอยู่ได้เสียมาใส่นี่ เลือกให้พี่น้อง FC เบิ่งว่าได้หลายบ่
นี่
เอาไว้ก่อนพี่น้อง
อืม บัวแม่เพิ่นสิกินได้หรือบ่หวานเจี๊ยบเลย
มันมีประโยชน์นะ
พันธุ์นี้แซ่บ อือหือ
กินไปกินมาคล้ายๆอันอ้อยเนาะ
อืม
อ้อยที่ว่าอันอ้อยเพิ่นปลูกเฮ็ดน้ำตาลนะพี่น้อง เหมือนอ้อยเลย
อือหือ
แต่อ้อยจะไม่ฝาดนะ
เพราะว่าเพื่อสิส่งมาฮอดเฮาก็ใช้เวลา7มื้อเนาะเพิ่นก็เลยมีตัวเสียแน่
ปีที่แล้ว มี FC ท่านหนึ่งเพิ่นส่งมาให้แล้วก็ แซ่บพี่น้อง
อืม
อร่อยแต่ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร มีหลายพันธุ์เนาะอินทผลัมเนาะ ของชอบเลยนะเนี่ย แถมมีประโยชน์
เฮาซื้ออันนี้มานะ หอมตลบอบอวลไปเบิดเลย
ผักแตงไทยพี่น้องแตงไทยแตงลาว โอ้ได้หลายอยู่ได้เสียก็ถือว่าบ่หลายถือว่าน้อยแล้วนี่ โอ้ได้หลายเติบ
อืม
เยอะมากเอาไว้เลือกตำหลังตัวนี้พี่น้อง <laughs> เสียงดัง ตัดออกเลย พี่น้อง ถือว่าบ่เสียหลายกับแบบ ยังได้กินหลายอยู่
แช่ตู้เย็นไว้เนาะแซ่บๆเลย
แม่น ส่วนบักแตงนี่ก็หาซื้อตามแคมทางเพิ่นสิขายหลายยามนี้เนาะแล้วก็แตงโมพี่น้อง หอม หวาน ถ้าโชคดีก็คือสิหวานถ้าแบบบางหน่วยก็สิบ่หวานพี่น้องเอ้ย
หอม
เพราะว่าแม่ว่าเพิ่น กินอีหยังที่แบบมีรสชาติหวานๆหลายบ่ได้คือมักแตงนี่เพิ่นกินได้พี่น้องเอ้ย
คือแคนตาลูปเลย
สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่เพิ่นฝากอินทผลัมมาให้พี่น้อง
โดย
รู้สึกดีใจหลายเนาะที่ว่า เพิ่นแบบ อยู่ตั้งแต่ยโสธรเนาะเพิ่นก็ฝากมาให้เฮาอยู่สะหวันนะเขตพี่น้องก็บ่ฮู้ว่า ไกลกันส่ำใดเนาะน้องโตเกียวก็เคยแต่ได้ยินว่ายโสธรแต่ว่าบ่ฮู้ว่า อยู่ทางใดไปทางใดเนาะพี่น้อง
แม่น
ดีใจหลายเนาะก็ขอให้เพิ่นและครอบครัวจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และขอขอบคุณขอบใจที่บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุน ให้ครอบครัวสาวลาวเซโนมีกำลังใจสู้ต่อไปเนาะพี่น้องสบายดีเด้อ บ๊ายบาย
มาจะได้พัดว่ากินอินทผลัมค่ะบ่กินมักแตงให้เบิ่งเลยว่าหวานหรือว่าบ่หวานมักแตงแถวบ้านน้องโตเกียวเนาะ มา เดี๋ยวน้องสิจัดคำใหญ่ๆโลด
เหมือนแคนตาลูปเลยพี่น้องคือแคนตาลูปเลย
กินก็คล้ายๆเด้
หอมหวาน หวานก็แบบเป็นหวานธรรมชาติบ่ถึงขั้นกับว่าแบบหวานเจี๊ยบนะพี่น้องเนาะแบบหวานแซ่บนะ แบบบ่ต้องใส่กะทิก็ได้ค่ะแบบเอาไปใส่กะทิน้ำหวานให้แซ่บ
กินเบิดไปสองคนนี่เกือบลูกหนึ่งแล้วก็ยังสิมาอื้อนี่แหละ มันหวานไหมว่า ละมุน หอม หวานบ่ถึงขั้นหวานเจี๊ยบหวานแบบ พอดี
เหมาะสำหรับคนที่บ่กินหวาน คืออันครอบครัวเฮาน่ะบ่ค่อยกินหวานเนาะพี่น้อง แม่เพิ่นว่าเป็นกรรมพันธุ์ เบาหวานแน่ห้ามกินหวานหลายแล้วก็เฮาลืมเลยบ่ค่อยกินหวาน ไม่ชอบกินหวานคือน้ำที่เพิ่นขายอยู่อัน ตลาดเนาะเช่นว่า ชาเขียวชาไทยชานมอิหยังหวานเจี๊ยบหวานแห้งเนาะเฮาแบบ กินบ่ได้ ซื้อลองซื้อเบิ่งได้ตอนนั้นบ่แม่นว่า บ่เปิดใจเฮาซื้อมาแหละ เฮาถ่าให้น้ำแข็งละลายก่อนพี่น้องแล้วก็กินมันยังรู้สึกมันยังหวานอยู่ก็เลยว่าบ่กินเนาะ บ่มักแน่แล้วก็ย้านแบบฮักสุขภาพ ฮักสุขภาพแน่เพราะว่า ย้านเบาหวาน
บอกเคล็ดลับเพิ่นแนวให้เลือกแบบใดจะหวาน
ซื้อหน่วยแบบอันกลมๆนี่พี่น้องหวาน นี่กลมๆแบบนี้เนาะ เพิ่นจะหวานหอม แล้วก็เอาหน่วยที่มันอ่อนๆหน่อยหนึงห้ามเอาอ่อนหลายเพราะมันสิเละ <laughs> ยัง3หน่วยเอาไว้ให้แม่หวา กับบ่อ้าย อร่อยมาก เอาไปเฮ็ดของหวาน ใส่กะทิ
แต่ว่าปีนี้ยังบ่ได้กินเลยส่วนหลายซื้อมาเขาจะเจอแต่หมากหวาน
ซื้อมากินเลยพี่น้องกะทิก็มีแต่ว่าบ่ได้เฮ็ด มาอร่อยแล้ว